ทุกคนนี้นะคะก็มาเจอช่อง มายมิ้น and เดอะแก๊ง นะคะ อ่ะมินจะไม่มองกล้องนะคะ แต่ทำไมมินมินพูดเศร้าๆล่ะอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอช่อง มายมิ้น and เดอะแก๊ง นะคะนี่ค่ะเรามีเยลลี่ลูกโลกมานะคะสองลูกนะคะ ลูกละกี่บาทคะบอกไม่เลยไม่แพงเลยค่ะ ลูกละห้าบาทค่ะ แต่เป็นของก๊อปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็อร่อยมากเลยค่ะมื้อเมื่อเช้านะคะ มินซื้อมาขอไม่มองกล้องนะเมื่อเช้านะคะ มินซื้อมานะคะ ลูกละห้าบาทนะคะ ก็กินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคน ไม่มีรู้ด้วย เนี่ยมันแกะยากมากเลยอะ อันนี้มิ้นแกะไปคือจะเละหมดแล้ว มันต้องมีเทคนิคอะไรหรือ เปล่าในการแกะ คนอื่นเขาก็แกะได้กันหรือ เปล่า ยากมาก ทุกคนเดี๋ยวไปตอนแกะได้กันเลย ปุ๊บเราได้มีดมาแล้วนะคะ แต่เราห้ามใช้โดยที่ไม่ค่อยมีผู้ใหญ่เนาะ เราจะพูดแบบติดพัดลมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราปิดพัดลมก่อนเนาะ อ่ะ นี่เราจะใช้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องมีผู้ใหญ่ด้วย แต่ว่ามิ้น ไม่มีผู้ใหญ่ มิ้นก็มีคุณตาอยู่นะคะ มิ้นขอตาแล้ว ได้หรือเปล่า ได้หรือไม่ อีกนิดหน่อยค่ะทุกคนใกล้ออกแล้วเนี่ย แป้งมันไม่ค่อยดีเนาะ แป้ง แป้งเหนียว แป้งไม่นุ่ม อืม โอเค อู้ ทุกคน อืม เลยแล้วทุกคนขอใช้มือนะคะ อนุญาตใช้มือ เพราะว่าเราเช็ดมือมาแล้ว อืม ก็อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกก่อน ก็ได้แล้วนะครับ ได้เป็นประมาณนี้ อร่อยเนาะ แต่มันเละไปหน่อย แป้งไม่ค่อยดี ต้องใช้ของมีคมเนาะถึงจะแกะได้อะ วันนี้เราจะกินกันทั้งหมดสองลูกนะคะ สองลูก อืมแล้ว อีกลูกนะคะ แบบ จิกแคลทุกคนมีสาเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้คือขาดแล้ว เนี่ย ตรงนี้คือขาดแล้ว เราต้องแกะด้านนี้เนาะ อืม อีกแล้วทุกคนจะแกะยังไงเนี่ย เจาะเลยนะคะ ขออนุญาต อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ อือหือ ได้แล้วค่ะ ต้องแกะออกมาให้ได้ ห้ามเละนะ ได้แล้วทุกคนนี่ มีไส้เหมือนเดิมนะ อร่อยไหมเนี่ย มาทุกคนเราจะมากินใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนคะถ้าทุกคนนะคะจะกินเยลลี่อะไรนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีคำเตือนว่า ขอให้ทุกคน กินอย่างระมัดระวังนะคะ มีนะคะกินคำใหญ่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นของก๊อปหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ มันรู้สึก ไส้มันเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าเกิดของก๊อปของจริงหรือ ของจริงเปรี้ยวหรือหวานก็บอกมาด้วยนะคะ มินจะได้รู้ว่าของจริงหรือของปลอม แล้วไส้ข้างนอกนะคะ ก็จะนิ่มๆ แล้วก็จะหนืดๆเหนียวๆนิดหน่อยนะอ่าทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมด้วยนะคะว่าเด็กๆห้ามใช้มีดกันนะคะ ใช้มีดถ้าจะใช้นะคะให้ใช้อย่างระมัดระวัง ทุกคนมีดคือเรืองแสงอะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็กด หัวกดไลค์ให้ในช่อง มายมิ้น and เดอะแก๊ง ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ ให้ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆหนูๆได้ดูนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่ริมกับเติ้ลถ้าดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์มาให้ด้วยนะคะ แม้แต่ใครจะดูนะคะ มินให้ดูได้หมดค่ะ เป็นเด็กๆ เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นยาย เป็นตา ทุกคนได้ดูหมดนะคะ เพราะว่ามิ้นไม่ได้มีอะไรที่คำหยาบนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย